สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับเหรียญจิ๊กโก๋จุฬามณีนะครับผมเป็น ตอนที่สามนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปนะครับบรรยากาศในงานพุทธาภิเษก มังคลาภิเษกนะครับผมของเหรียญรุ่นจิ๊กโก๋จุฬามณีนั่นเองนะครับผมสำหรับฤกษ์งามยามดีนะครับผม ฤกษ์พิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับมังคลาภิเษกนะครับผม เหรียญหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ ภัททจาโรนะครับนั่งเต็มองค์นะครับผมฉลองชนมายุ หกสิบ ปีนะครับรุ่นจิ๊กโก๋จุฬามณี หกสิบ นะครับผมณวัดจุฬามณีนะครับตำบลบางช้างอำเภออัมพวาจังหวัด สมุทรสงครามนะครับผม พระมัสดุพระพุทธศาสนยุการนับจำเดิมนะครับผมวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ จันทคติการนะครับวันที่หกนะครับ ปีรากานะครับจุลศักราช หนึ่งสามเจ็ดเก้า รัตนโกสินทร์ศกสองสามหกนะครับจุดเทียนชัยนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ วิสาขนักษัตริย์นะครับผม ลัคนาสถิตราศีตุลนะครับเสวยฤกษ์ที่เจ็ด ประกอบด้วยเพชฌฆาตแห่งฤกษ์นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีสิ้นสุดแห่งฤกษ์นะครับผม ก็สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็ถือเอาฤกษ์ดีนะครับผมในการ พุทธาภิเษกนะครับผม ในเวลานะครับผม สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผม ก็จะมีพระสงฆ์นะครับทรงสมณศักดิ์เจริญพุทธมนต์นะครับในพิธีพุทธาภิเษกนะครับผมทั้งหมดจำนวน ยี่สิบสอง รูปด้วยกันนะครับผม เกจิรูปที่หนึ่งนะครับผมพระมหาประกอบนะครับ วัดโชติคายการามที่ราชบุรีนะครับผมเกจิรูปที่สองนะครับพระครูสมุทรปัญญาพลนะครับ วัดเจริญสุขารามวรวิหารนะครับสมุทรสงครามนะครับผมเกจิรูปที่สามนะครับพระครูรัตนปัญญาโสพลนะครับวัดจันทร์เจริญสุขสมุทรสงครามนะครับรูปที่สี่พระครูสมุทรวชิราภรณ์นะครับ วัดเพชรสมุทรวรวิหารสมุทรสงครามนะครับรูปที่ห้านะครับพระครูวินิตธรรมาภรณ์นะครับ วัดท่าเรือนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับผมเกจิรูปที่หกพระครูอมรวิสุทธาภรณ์นะครับรองเจ้าคณะตำบลท่านัดวัดอมรญาติสมาคมราชบุรีนะครับผมเกจิรูปที่เจ็ดพระครูรัตนวิสุทธวัฒน์นะครับผมเจ้าวาดวัดสวนแก้วอุทยานนะครับสมุทรสงครามนะครับ วัดที่เกจิรูปที่แปดนะครับพระครูพิสุทธิ์ ธีรานุวัฒน์นะครับ เป็นเจ้าอาวาสวัดคลองขุดเล็กนะครับ สมุทรสงครามนะครับ รูปที่เก้านะครับ พระครูสมุทรกิติวัฒน์นะครับ เจ้าอาวาสวัดช่องลมนะครับ ผมสมุทรสงครามนะครับ รูปที่สิบนะครับ พระครูปลัดสุประชัยนะครับ เจ้าอาวาสวัดชาวเหนือนะครับ ราชบุรีนะครับ เกจิรูปสิบเอ็ดนะครับ พระครูสมุทรจิรพันธ์นะครับ เจ้าอาวาสวัดท่าในนครปฐมนะครับ รูปที่ที่สิบสองนะครับ พระประหลัดไพบูลย์นะครับ เจ้าอาวาสวัดปทุมคณาวาสสมุทรสงครามนะครับ สิบสามนะครับ พระประหลัดญาณเดชนะครับ เจ้าอาวาสวัด ใหม่สี่หมื่นราชบุรีนะครับ สิบสี่ พระครูประหลัดวิโรจน์นะครับ รองเจ้าอาวาสนะครับ วัดประสาทสิทธิ์ราชบุรีนะครับ สิบห้านะครับ พระครูสมุทรวชิรานุวัฒน์นะครับ วัดเพชรสมุทรสมุทรสงครามนะครับผม รูปที่สิบหก พระครูประหลัดวิมลวัฒน์นะครับ วัดประดู่สมุทรสงครามนะครับ พระมหาวัฒนานะครับ วัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะครับ สิบแปด พระมหาสุดใจนะครับ วัดดอนยายหอมนครปฐมนะครับ สิบเก้า พระมหาอนุสิทธิ์นะครับ วัดหลวงประชาบุรณะนครปฐมนะครับ ยี่สิบ พระใบดีกาสมภพนะครับ วัดปากงามสมุทรสงครามนะครับผม ยี่สิบเอ็ด พระอาจารย์อเนกวิทย์นะครับ วัดดอนยายหอมนครปฐมนะครับ และ ยี่สิบสอง นะครับ เป็นพระอาจารย์พงศธรนะครับ วัดไซนครปฐมนะครับ นี่ก็เป็นเกจิ ยี่สิบสอง รูปนะครับ เจริญพุทธมนต์ในพิธีพุทธาภิเษกนะครับผม และในเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับผม จุดเทียนชัยนะครับ มีพระมหานาคสี่รูปนะครับ วัดพระบรมธาตุจังหวัดชัยนาทนะครับ เจริญพระคาถามหาอุดครับ สายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผม แล้วก็จะมี รายนามพระเกจิคณาจารย์นะครับ นั่งปรกบริกรรมภาวนาในพิธีพุทธาภิเษกด้วยนะครับผม พระเกจิคณาจารย์นะครับ นั่งปรก คุมแปดทิศนะครับผม สำหรับรูปแรกนะครับผม พระมงคลโมลีนะครับ หลวงปู่บุญนะครับ วัดทุ่งเหียงชลบุรีนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเกจินะครับ ที่เป็นประธานจุดเทียนชัยด้วยนะครับผม เป็นเกจิอีกท่านหนึ่งนะครับ รูปที่สองนะครับ พระสุเมธมุนีนะครับผม หลวงปู่ลำพวนนะครับผม วัดบึงลาดสวายนะครับ เป็นเกจิของจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับผม เกจิถัดไปนะครับผม พระนันทวิริยาภรณ์นะครับ หลวงพ่ออ่างนะครับผม วัดใหญ่สว่างอารมณ์นะครับ ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับผม ส่วนเกจิรูปถัดไปนะครับผม พระภาวนาวิสุทธิโสพลนะครับ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะครับ วัดประดู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองนะครับผม สำหรับเกจิรูปถัดไปนะครับ ก็เป็น หลวงพ่อสิรินะครับ สิริวัฒโนนะครับ วัดตาลที่จังหวัดนนทบุรีนะครับผมก็เป็นเกจิดังอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่นั่งปรกในพิธีนะครับผมเกจิท่านถัดไปนะครับผม พระครูวินิต มณีวงศ์นะครับ หรือว่าหลวงพ่อสะอาดนะครับ วัดเขาแก้วนะครับผมที่จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะครับผม ส่วนเกจิรูปถัดไปนะครับผม พระครูปฐมวราจารย์นะครับ หรือว่าหลวงพ่ออวยพรนะครับผมวัดดอนยายหอมนะครับผมเกจิจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับผม เกจิรูปถัดไปนะครับผม พระครูวิสุทธิสมุทรคุณนะครับผม หรือว่าหลวงพ่ออนันต์นะครับ วัดบางพลีน้อยนะครับผม จังหวัดสมุทรปราการนะครับผมเป็นเกจิดังอีกท่านหนึ่งนะครับ เกจิรูปที่เก้านะครับ พระครูยติธรรมานุยุตนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแป๊ะนะครับผม วัดสว่างอารมณ์นะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับผม ส่วนเกจิรูปที่สิบนะครับผมพระสมุทรวชิระโสพลนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อโสพลนะครับ วัดเพชรสมุทรวรวิหารนะครับ ก็เป็นเกจิจังหวัดนครปฐมนะครับ และเป็นประธานดับเทียนชัยด้วยนะครับผม และพระเกจิคณาจารย์นะครับ นั่งปรกรอบมณฑลพิธีชั้นในนะครับผมก็มีทั้งหมด สิบสาม รูปด้วยกันนะครับหนึ่งนะครับก็คือพระครูไพบูลย์รัตนาภรณ์นะครับ หรือว่าหลวงพ่อสมบูรณ์นะครับ วัดหงส์รัตนารามนะครับ ที่กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับผม เป็นเกจิดังนะครับผม รูปที่สองนะครับ พระครูอาทรวิริยานุวัฒน์นะครับผมก็เป็นเกจิของวัดจุฬามณีนะครับผมจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดนะครับผมวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับผม ส่วนเกจิรูปถัดไปนะครับผมก็พระครูปลัดสราวุธนะครับ หรือว่าพระครูปืนนะครับผมวัดราชโดนะครับผม จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมเป็นเกจิภาคกลางนะครับ รูปถัดไปนะครับ พระครูปลัดจิรพงศ์นะครับ หรือว่าหลวงพ่อเลี้ยงนะครับ วัดจอมเกตนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนเกจิถัดไปนะครับ พระมหาเป็นหนึ่งนะครับผม วัดบรมวงศ์อิสระ วรารามนะครับผมก็เป็นเกจิที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เกจิรูปถัดไปนะครับ พระสมุ ชิสนุพงศ์นะครับผม หรือว่าหลวงพี่เต๋านะครับผม วัดสุวรรณเจดีย์นะครับผมเกจิจังหวัดอยุธยานะครับผม เกจิรูปถัดไปนะครับ พระครูสังฆรักษ์นะครับ สมบัตินะครับ วัดไซนะครับผม วัดไซก็จังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นเกจิที่จังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับผม เกจิถัดไปนะครับผม ก็เป็นพระครูสมุอานนท์นะครับผม อันนี้เป็นเกจิวัด วัดบึงลาดสวายนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ ส่วนเกจิรูปที่เก้านะครับผม เกจิรูปที่เก้าก็เป็นพระครูสมุทรวรุษนะครับ หรือว่าหลวงพ่อเพนนะครับผม อ่า เป็นเกจิของวัดเขาล้อเหนือนะครับผม จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะครับผม ส่วนเกจิรูปถัดไปนะครับ พระครูสมุคำนวณปริสุทธโธนะครับผม วัดแก้วเจริญนะครับผม หรือว่าหลวงพ่อเนือน หลวงพ่อนวลนะครับผม ก็จังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม เกจิดังนะครับ เกจิรูปถัดไปนะครับ พระประหลัดจักรภพนะครับผม หรือว่าหลวงพ่อเทพนะครับ วัดละมุดสุทธาวาสนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เป็นเกจินะครับ แห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลองนั่นเองนะครับผม เกจิรูปถัดไปนะครับ พระประหลัดคงศักดิ์นะครับผม วัดเนคขมารามนะครับผม เป็นเกจิที่จังหวัด ราชบุรีนั่นเองนะครับผม ก็เกจิท่านนี้ก็มาพุทธาภิเษกอยู่บ่อยๆนะครับผม เกจิรูปที่สิบสามนะครับ พระอาจารย์เอราวัณนะครับ เกจินะครับ สำนักสงฆ์ พุทธอุทยานธรรมโกศลนะครับผม ที่จังหวัดปทุมธานีนั่นเองนะครับผม ก็เป็นเกจิดังอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็ทั้งหมดนะครับ ก็เกจิ พระ พระคณาจารย์นะครับ นั่งปกคลุมแปดทิศนะครับ ก็มีทั้งหมดสิบรูปนะครับผม แล้วก็มีพระเกจิคณาจารย์นะครับ นั่งปกรอบพิธีชั้นในอีกสิบสามรูปนะครับผม ก็รวมเป็นนะครับ ยี่สิบสามรูปนะครับผม แล้วก็ เกจิที่เจริญพุทธมนต์ในพิธีพุทธาภิเษกนะครับ อีกยี่สิบสองรูปนะครับผม ก็รวมเป็นทั้งหมดนะครับ สี่สิบห้ารูปนะครับ ก็เป็นเกจิที่พุทธาภิเษกนะครับ ใน วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็น พิธีดีนะครับ พิธีใหญ่นะครับ ก็มีเกจินะครับจำนวนมากนะครับ มา พุทธาภิเษกในพิธีนี้นะครับ ก็ เหรียญจิ๊กโก๋จุฬามณีนะครับ ผมก็เป็นเหรียญที่ ขนาดนะครับ มีความ ใหญ่เป็นพิเศษนะครับ เมื่อเทียบกับเหรียญรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญทรงกลมนะครับผม ขนาดใหญ่สูง สี่ เซนนะครับ แต่ว่า พอเป็นรัศมีวงกลมนะครับ ก็จะทำให้เหรียญดูค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็ถือว่าเป็นความพิเศษของเหรียญนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ซึ่งจะไม่เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ แล้วก็ แตกต่างจากวัดอื่นๆทั่วไปนะครับผม เพราะว่าด้วยขนาดเหรียญนะครับ ก็ จะไม่มีใครสร้างนะครับ ก็เหรียญใหญ่ขนาดนี้นะครับผม แต่ว่ารุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งนะครับที่ ทำพิเศษขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างจำนวนน้อยมากๆนะครับ แล้วก็พิธีพุทธาภิเษกถือว่า ไม่ธรรมดานะครับ สุดยอดนะครับ เกจิอาจารย์นะครับ จากหลายๆภาคนะครับ ในเมืองไทยนะครับ มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกนะครับ อย่างมากมายเลยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าสะสมเก็บไว้บูชานะครับ เพราะว่า ในอนาคตนะครับ หายากแน่นอนนะครับ เพราะว่าปัจจุบันตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะครับผม ก็สำหรับพิมพ์เล็กนะครับ ก็ เป็นพิมพ์ที่ขนาดเหมาะสำหรับการ ห้อยบูชานะครับ เนื่องจากก็ขนาดสองเซนรัศมีวงกลมก็พอดีพอดีนะครับ ก็จะใหญ่กว่า เหรียญสิบหน่อยนึงนะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่อยากให้ทุกท่านนะครับ หามาไว้บูชากันนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญดีนะครับ ความหมายดีเป็นมงคลนะครับ แล้วด้านหลังเป็นยันเทวธรรมก็ถือได้ว่าเป็นสุดยอดของมหายันเลยนะครับผมที่หลวงพ่อท่านได้ออกแบบมาให้ทุกท่านนะครับ ได้มีไว้บูชานะครับ มีของดีไว้บูชานั่นเองนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่สามนะครับ เป็นการพุทธาภิเษกนะครับ ของเหรียญจิ๊กโก๋จุฬามณีนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้นะครับ ผมก็จะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับ ผมก็จะได้นำความรู้มาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้ชมกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ